ครับ วันนี้จะมาพ่นยาทุเรียนนะครับ มียาฆ่าแมลง ยาเชื้อรา และก็บำรุงด้วยนะครับ แล้วก็มีสารจับใบที่เราทำเองนะครับ แล้วก็ยาเชื้อรา แล้วก็ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารรองเราก็จะเติมให้นะครับ อาหารเสริมกับอาหารรองเราก็ผสมเอาเองนะครับ เนี่ยวันนี้เราจะมาพ่นในครั้งเดียวนะครับ ทั้งบำรุงทั้งรักษาและป้องกันนะครับ เอาเลยนะครับเพื่อนๆ วิธีพ่นก็เหมือนแบบนี้เลยนะครับ พ่นล่างขึ้นบนนะครับ พ่นใต้ใบก่อนนะครับ เพราะว่าปากใบของทุเรียนอยู่ใต้ใบนะครับ จะดูดซับอาหารได้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเชื้อราที่อยู่ข้างล่างก็ จะได้โดนในยาเชื้อราเราด้วยนะครับ เพราะว่าเชื้อรามันอยู่ใต้ใบเราก็ฉีดได้ด้วย บางคนก็ฉีดแต่ข้างบนนะครับ จะไม่โดนไอ้เชื้อราอยู่ใต้ใบหรือใต้กิ่งท้องกิ่งนะครับ เวลาฉีดเราก็ฉีดให้ทั่วอย่างนี้นะครับ ถ้าฉีดไม่ทั่วเราก็กำจัดเชื้อราไม่ได้เด้อพี่น้อง มานะครับ นี่ต้นคู่ที่เรามาปลูกเสริมนะครับ นี่ต้นทุเรียนเข่งที่เรามาปลูกเสริม เพราะต้นนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่สบาย คือไม่สวย เราก็เลยเอามาปลูกต้นคู่นะที่เหลือนะครับ แล้วก็จะมาพ่นบำรุงและป้องกันและรักษาพร้อมกันเลยนะครับ พ่นใต้ใบก่อนนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ไล่บนต่อ ฉีดให้ทั่วนะครับ อย่างนั้น เชื้อราอยู่ใต้บงใต้ใบนะครับ แมลงลิอยู่ใต้ใบแล้วก็ฉีดไม่โดนนะ ถ้าเราฉีดแต่ข้างบนนะครับ แต่ความจริงแล้วข้างล่างอ่ะ ปากใบของน้องทุเรียนนะครับ ที่หาอาหาร ที่ดูดซับอาหารได้ดีนะครับ บ่พอเด้อนี่ ต้นมันใหญ่เนาะ ต้นนี้บ่ต้องถ่ายดอก ครับต้นนี้กำลังไก่ยอดเดินดีนะครับ อย่างยาวเลยเด้อพี่น้อง เนี่ยตัวช่วงนี้แหละที่เราสมควรที่จะพ่นบำรุงให้น้องได้แข็งแรงนะครับ อีกอย่างหนึ่งแมลงก็จะมาแทะกินใบอ่อนเราได้นะครับ แต่ใบแก่เราไม่พ่นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ช่วงนี้สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจำเป็นต้องพ่นบำรุงรักษาและป้องกันพวกโรคพวกแมลงนะครับ เนี่ยช่วงใบอ่อนนี่นะครับ เราต้องจัดการเลยนะครับ ก่อนที่แมลงจะมาลงหรือเพลี้ยไฟลายแดงจะมากินใบของเรา เพื่อนๆต้องหมั่นดูแลนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าใบแก่แล้วน้องไม่มีปัญหานะครับ ใบแก่แล้ว ไม่ต้องพ่นก็ได้นะครับ ใบแก่เนี่ย เพราะว่าเขาไม่ต้องการสารอาหารแล้วครับ เพราะว่าใบเขาแก่แล้ว แต่ใบอ่อนอยู่เนี่ยน้องทุเรียนต้องการสารอาหารมากนะครับ เราต้องช่วยบำรุงให้น้องแข็งแรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ